เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่จังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่เร่งนำศพชาย แปดสิบเอ็ด ปีขึ้นจากน้ำ หลังฝนตกอย่างหนักนานหลายชั่วโมง หลังจากที่มีคนพบศพลอยน้ำในสระกลางทุ่งนา บ้านซับรวงไทร หมู่ที่สี่ ตำบลนาเสียว อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ต่อมาทางด้านร้อยตำรวจเอกสุเมธ เสนากร รองสารวัตรสอบสวน สภ.เมืองชัยภูมิ พร้อมแพทย์เวรได้ทำการชันสูตรร่างผู้เสียชีวิตพบว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจสอบร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้าย สอบถามไปยังลูกชายและญาติผู้เสียชีวิตว่าติดใจในการเสียชีวิตหรือไม่ ลูกชายและญาติไม่ติดใจในการเสียชีวิต คาดว่าพ่อน่าจะลงไปเก็บผักที่อยู่ข้างขอบสระ คาดว่าน่าจะเกิดการลื่นไถลพลัดตกลงไปก่อนที่จะจมน้ำเสียชีวิตดังกล่าว อาสามูลนิธิกู้ภัยสว่างคุณธรรมจังหวัดชัยภูมินำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นจากน้ำและมอบร่างผู้เสียชีวิตให้ญาติบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
โอ้ไปกินข้าวน้ำบ้านสงาม
ครับ
แล้วผมก็กลับมานี่ตอนเที่ยง
ครับ
บ่ายสองผมมา มาห้องเนี่ย แต่ ผมก็เห็นอยู่นะผมมันเอาไปไงไปนี่มันอยู่ในน้ำเนาะ
ครับ
ผม เห็นแน่ๆอยู่ผมก็นอน บาทนี้ ห้าโมงผมเอาหัวเขาคอก
ครับ
หัวคอกแล้วผมเลยไปกินเบิ้งเลยนะ มันบอกคือคนตีละ
ครับ
มันอยู่ในน้ำมา หัวก็บ่เห็นขาก็บ่เห็นนะ มื้อนี้ผมก็มานอนเล่นนี่อีกกับผู้ช่วยละนะ
ครับ
มานอนอยู่เนี่ยช่วยละ ช่วยมีเอาผ้าจีแมวมาชิมสาคอยทีว่าสิ้นบ่ล่ะ
ครับ
ผมนะ บอกช่วยละเลยวะแม่นบ่ละตู้ แม่นไปยังมีหรือบ้าหอยเบิ่งดีแล้วสำหรับ ว่านี่ ก็นอนเที่ยง เที่ยงนี่ก็เลิกกันไปกินข้าวผมก็นอนนี่อีกอ่ะ
ครับ ครับ
ผมก็นอนฟังเพลงกินข้าวนี่เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันใหญ่ขึ้นเลยเด้อบ้านเนี่ย เออมันเอามันแมนบ่บ้านเนี่ยคือยัง ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเยอะผมเลยไปเบิ่ง ผมขึ้นไปเช็คเบิ่งเห็นบ่ผมก็แล่นไปพูดแล้วกันยายมวยพุ่นน่ะบ่ละ
เราเขาเห็นอันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาไม่ได้เอะใจอย่างเลย
ครับ บ่อีแล้วมันบ่เห็นจังซี่เนาะอยู่ในน้ำบ่เนาะ
อันนี้เขาเขาสนิทกันบ่
ฮะ
เขาสนิทกันบ่ เขาสนิทกันอยู่บ่ สนิทกับเพื่อนบ่ สนิทกับคนตายบ่
โอ้ก็หลุงเนาะ
แต่เออเมื่อวานนี้เขาไม่ได้เอะใจเลยแก
บ่อีแล้วแต่ลูกชายเป็นมาฉีดยา อย่างนั้นมื้อเช้านี่มันก็ยังบ่นั่นเนาะเอาเงิน
อ๋อ
อรรถดิษฐ์ถ่ายภาพ นที นิลกลัด รายงาน